ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายลี้ลับ มหัศจรรย์และบาปบุญคุณโทษ จะเป็นประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ต่างก็มีชะตากรรมเป็นเครื่องกำหนดมาด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่วิบากกรรมนั้น ก็หาได้หยุดนิ่ง ยังคงติดตามเป็นเงาตามตัวไม่ลดละ บุญใดกุศลใดที่ใครหมั่นสร้างหมั่นทำ จงเพียรพยายามสร้างไปอย่าหยุดยั้ง แล้วสักวันหนึ่ง เมื่อวันนั้นมาถึง บุญกุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลตอบสนองให้กับชีวิตของเราเอง เชกเช่นเดียวกันกับ ภูมะโรง คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ภูมะโรง
ถ้ายายวันมาได้ยินพ่อของแกพูดอย่างเงี้ยคงปลื้มใจน่าดูเลยแหละ
ที่ยายวันมักจะมาพูดอ้างกับเธอว่าไปกับเพื่อนอยู่บ่อยๆนะ บอกตรงๆนะว่าฉันชักจะเป็นห่วง เออนี่ เธอช่วยพูดเตือนๆลูกบ้านก็จะดีโดยเฉพาะเรื่องคู่ครอง
ลูกของเราโตพอที่จะรู้ว่าใครดีไม่ดียังไงแล้วนะเฮียนะ ฉันว่าไอ้เรื่องแบบนี้ ตามใจลูกดีกว่ามั้ง เราน่ะเลี้ยงเขาได้แต่ตัวเท่านั้นนะ
แล้วถ้าเขาไปคว้าเอาผู้หญิงด้วยกันมาทำเมียนะ ไม่งามหน้าเราสองคนหรอกเลย
อ๋อ ไอ้ไอ้ที่เฮียเป็นห่วงน่ะ ห่วงเรื่องนี้เองหรอกเหรอ
ก็งั้นสิ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยฉันจะไม่เข้าไปห้ามไม่ไปขัดขวางอะไรเขาหรอก
ฉันก็บอกกับเฮียไปตั้งหลายครั้งหลายหนแล้ว ว่าลูกสาวของเราน่ะแกเป็นผู้หญิงพันเปอร์เซ็นต์
ขอให้มันเป็นความจริงอย่างที่เธอพูดเถอะ ฉันจะได้เบาใจ
งั้นเฮียก็สบายใจได้เลย เรื่องนี้ฉันขอรับรอง
ดูสิเนี่ย จะเที่ยงคืนอยู่รอมร่อ ยังไม่กลับเข้าบ้านมาอีกเลย
อ้าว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 
อืม
หาว
อืม
เฮียง่วงก็ขึ้นไปนอนก่อนเถอะไป ฉันจะนั่งคอยลูกอีกสักพักหนึ่งถ้าเที่ยงคืนเขายังไม่กลับมาฉันก็จะขึ้นไปนอนเหมือนกัน
อืมก็ดี พรุ่งนี้เช้าฉันมีงานจะต้องรีบสะสางอยู่เยอะ อืม ฉันไปนอนก่อนแล้วนะ
หวัดดีค่ะแม่ ยังไม่นอนอีกเหรอคะ
ก็นั่งคอยเราอยู่นะสิ
จะมานั่งคอยวันอยู่ทำไมอ่ะวันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ
แม่รู้ว่าเราน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรผิดอะไรถูกย่อมรู้ดี หากลูกกลับบ้านดึกอยู่บ่อยๆอย่างเนี้ย แม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันยิ่งป่าด้วยแล้วนะ เขาเป็นห่วงลูกมากเลยรู้ไหม
ป่านั่นเหรอคะเป็นห่วงวัน
จ้า ยังนั่งคุยเรื่องของลูกอยู่กับแม่ ก่อนที่เราจะกลับมาสักพักนึงนี่แหละ
ป๋าขึ้นไปนอนแล้วเหรอคะ
จ้ะ เพิ่งจะขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้เอง
อืม แล้วป๋าก็พูดถึงวันเรื่องไหนบ้างคะ
ก็ เรื่องคู่ครองของเรานั่นแหละป่าก็ถามแม่ว่า ลูกกับนายมรุตน่ะมีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งเกินกว่าความเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เอ๊ะแล้วทำไมป๋าถึงได้ถามอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เพราะเราน่ะสิ หมู่นี้มักจะเอาเพื่อนมาอ้างว่าไปกับเพื่อนอยู่บ่อยๆ เออ อย่างนี้ป่าเขาก็สงสัย
งั้นทุกครั้งที่วันมาพูดกับแม่ แม่ไปพูดให้ป๋ารู้ทุกครั้งเลยเหรอคะ
ป่าเขาถามแม่ก็ต้องบอกนะสิขืนไม่พูดเกิดป่าเขาไม่รู้ความจริงเข้าภายหลังน่ะเขาก็ต้องเล่นงานแม่แน่ๆ
แล้วเรื่องที่วันติดตามอยู่เวลานี้ล่ะคะ แม่เผลอไปพูดให้ป๋ารู้บ้างหรือเปล่า
โอ้ยไอ้เรื่องนี้น่ะลูกสบายใจได้เลยรับรองว่าไม่หลุดจากปากของแม่ได้ง่ายๆหรอก
เรื่องของวันกับนายรุธล่ะคะ แม่บอกกับป๋าไปว่ายังไง
ก็บอกไปตามที่ลูกพูดให้แม่ฟังนั่นแหละ
แล้วป๋าว่ายังไงบ้างคะ
อืมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ที่ป่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเราอยู่ในเวลานี้ก็คือ
คืออะไรเหรอคะแม่
ป่าเขากลัวว่า เราเนี่ยจะไปคว้าผู้หญิงด้วยกันมาเป็นเมียนะสิ
วันไม่เคยมีความคิดอย่างนี้เลยสักนิดเดียวนะคะแม่
จ้าแม่รู้แม่เข้าใจ แต่ว่าไอ้การที่ลูกแต่งตัวแล้วก็ทำตัวอยู่อย่างทุกวันนี้ <laughs> อย่าว่าแต่ป๋าเลยใครก็ตามที่ได้มาเห็นเขาก็ต้องเข้าใจว่าลูกของแม่เป็นทอมแน่ๆ
ก็ดีสิคะ จะได้ไม่มีผู้ชายเข้ามาวุ่นวายในชีวิตแม่ไม่ชอบหรือไง
ถ้ามันพูดดีไปเถอะ แล้วแม่จะคอยดู อ๋อ แล้วเรื่องที่กำลังติดตามป๋าอยู่เนี่ย คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
พรุ่งนี้คงจะรู้ผลค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน วันจะลองไปพูดกับเขาดูในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใครกันเหรอลูก
น้าสมร เขาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ที่ออฟฟิศของวัน แต่ลูกของเขาทำงานอยู่ที่โรงงานของป๋าค่ะ
เขาจะมาช่วยเราได้งั้นเหรอ
ก็ต้องลองดูกันก่อนแล้วค่ะแม่ ถ้าเขาช่วยเราได้จริงๆความจริงทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมด อุ๊ยตายจริง นี่จะตีหนึ่งแล้วเหรอคะเนี่ย งั้น <laughs> วันขอตัวไปอาบน้ำเข้านอนก่อนนะคะ
อืมจ้าจ้าไปเถอะแม่ก็จะไปนอนเหมือนกัน
ตกลงพรุ่งนี้หรือจะออกเดินทางแน่นอนใช่ไหม
ครับเฮีย
มีอะไรอีกไหมที่ต้องการเพิ่มเติม
ผมอยากได้ปืนลูกซองยาวแล้วก็ปืนสั้นอย่างละสามสี่กระบอกพร้อมกระสุนเรียบร้อย
อ๋อได้ เดี๋ยวอ้วจะบอกให้คุณชิดเขาจัดหามาให้ลือนะ
ขอบคุณเฮีย
แล้วพรุ่งนี้นะหรือจะออกเดินทางกันตอนไหน
ตีห้าครับ กลับไปถึงเมืองกาญก็ช่วงสายๆแวะกินข้าวเช้าเสร็จ ก็เข้าป่าลุยงานทันทีเลย
พวกที่จะไปด้วยเนี่ย ลือบอกเขาหมดหรือยัง
เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วคนที่จะไปกับลือเที่ยวเนี้ยจะเอาไปสักกี่คน
สี่คน รวมผมด้วยเป็นห้า
แน่ใจนะว่าแค่นี้พอ
ครับเฮีย มากคนก็มากเรื่องเปล่าๆเนี่ย โอ้ <laughs> อืมหอม
อ่ะนี่เงินสองหมื่น
อ่า
เก็บติดตัวไว้ใช้จ่ายนะ
ผมว่า แค่หมื่นเดียวคงพอมั้ง
เอาเถอะนะเก็บติดตัวไว้เพื่อจำเป็นต้องซื้อต้องใช้อะไรเพิ่มเติม อ๋อ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินแล้วก็ โทรเข้ามือถืออัวได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
ครับเฮีย
งั้นอัวไปก่อนละ จะเข้าไปเคลียร์งานที่ออฟฟิศต่อ
ครับ ตามสบายครับเฮีย
เชิญค่ะ นายเองเหรอ นั่งก่อนสิ
โอ้ย โอ้โหเอกสารเต็มโต๊ะเลยนะ จะมารบกวนเวลาเธอหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ตรวจเช็คเซ็นเอกสารเท่านั้นเอง นี่ จะมาทำไมไม่โทรมาบอกก่อนเล่า
อืมเผอิญผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามาหา เธอคุยกับแม่บ้านหรือยัง
คุยแล้วทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ
เธอไปหาลูกก็ถึงโรงงานเชียวเหรอ
เปล่าโทรคุยทางโทรศัพท์อ่ะ
โล่งอกไปที คิดว่าเธอไปถึงที่โน่น
ฉันไม่โง่ถึงขนาดนั้นหรอกนา
แล้วเขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็บอกแต่เพียงสั้นๆว่า จะมีรถตู้ออกจากโรงงานไปเมืองกาญจน์คืนนี้ตอนตีห้าเท่านั้นน่ะ
แล้วเรื่องพ่อของเธอล่ะเขาไม่พูดอะไรให้เธอรู้บ้างเหรอ
ไม่เลยสิ ปิดปากเงียบ ป่าฉันน่ะคงสั่งห้ามไว้หมดแล้ว เขาถึงไม่กล้าพูดอะไรออกมาทั้งนั้น
น่าเสียดายจริงๆ เธอมีแหล่งข่าวอยู่ในมือแท้ๆแต่กลับช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย
เขาบอกมาแค่นี้ก็ดีถมเถไปแล้วนะ
แต่เธอก็ต้องมาเหนื่อย ที่จะต้องมาค้นหาความจริงต่อไป แทนที่เขาจะพูดความจริงออกมาทั้งหมดให้เธอรู้ทุกอย่างก็จบหมดแล้ว
ช่างเหอะ ยิ่งช่วยกันปกปิดอย่างเงี้ยฉันยิ่งชอบ
แล้วนี่เธอโทรบอกพี่เชษหรือยังอ่ะ
โทรไปแล้วแต่ว่าสายไม่ว่าง คงติดธุระอยู่มั้ง
อืมถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะโทรไปเอง
ขอบใจนะ
คืนนี้เราก็ต้องออกเดินทางกันแล้วล่ะสิ
ใช่ แต่จะต้องมาคอยซุ่มดักรอพวกเขาก่อนตีห้า เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันฉันจะไปรับนายกับคุณเชษฐ์ที่บ้าน
เฮ้ยนี่เธอจะขับรถของเธอไปเองเชียวเหรอเอารถฉันไปดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไรหรอกทำตามที่ฉันพูดกันแล้วกัน บอกคุณเชษฐ์เขาด้วยนะ
ครับผมเจ้านาย
อ๋อแล้วเรื่องงานของนายอ่ะจะขอลางานเขายังไง
ลาพักร้อนไปเลยสบายใจดี ว่าแต่เธอเถอะไปหลายๆวันเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ ฉันคุยกับแม่ไว้หมดแล้ว
แน่ใจนะว่าพ่อของเธอจะไม่สงสัย
นี่เถอะหน้าฉันรับรองไม่มีปัญหาหรอก
ก็ดี อะไรอะไรจะได้ง่ายขึ้น อืม ถ้างั้นฉันกลับไปเคลียร์งานที่บริษัทก่อนดีกว่านะ เธอจะได้รีบสะสางงานให้เสร็จ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเดินไปส่งนายที่หน้าออฟฟิศ
อืมก็ดี เฮ้ย ที่ลงจากรถกำลังเดินตรงมาทางเราพ่อของเธอนี่
ก็ใช่สิ อย่าแสดงพิรุธอะไรออกมาล่ะ
จะออกไปไหนเยบัน
เออออกมาส่งในรถเขานะคะป๋า
สวัสดีครับคุณลุง
อืมบัดดี ในรถคนนี้หรือเปล่าที่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาวฉัน
อ๋อใช่ครับ
แล้ววันนี้จะมาพากันไปเที่ยวที่ไหนกันอีกล่ะ เมื่อคืนก็กลับบ้านดึกไม่ใช่เหรอ
เออเออครับ
นายกลับไปทำงานต่อเถอะเดี๋ยวทางนี้ฉันคุยกับป๋าของฉันเอง
<laughs> ถ้างั้นผมลาคุณลุงก่อนนะครับสบายนะวัน
อืมไปเถอะ
เดี๋ยวตามไปที่ห้องทำงานของป๋าก่อนนะ ป๋ามีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องที่ป๋าจะคุยกับเรา คงเป็นเรื่องของในรุธแน่ๆเลย งั้นก็ดีเหมือนกัน ได้จังหวะพอดี ใช้ชื่อในรุธนี่แหละขึ้นมาอ้างกับป๋าเหมาะที่สุด
ป๋าขอถามอะไรสักหน่อยกันนะ ในรุธกับเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากน้อยแค่ไหน แค่เพื่อน หรือมากกว่าความเป็นเพื่อน
แค่เพื่อนเท่านั้นล่ะค่ะ
แน่ใจนะว่าที่พูดออกมาไม่ได้โกหกป๋า
ค่ะ แน่ใจ ว่าแต่ป๋าเถอะ นึกยังไงอ่ะถึงได้มาถามเรื่องนี้กับวัน
ก็เพราะป๋าเป็นห่วงนะสิ
วันน่ะโตแล้วนะคะป๋า อะไรดีไม่ดียังไงวันแยกแยะได้หมด ป๋าไม่ต้องเป็นห่วงวันแล้วค่ะ
ป๋ารู้ ว่าเราน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ป๋าเองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของเราสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าระยะหลังๆแค่เดือนกว่ามาเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะ
เราก็อยากจะบอกกับป๋าเหลือเกินว่า ก็เพราะป๋าเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เราต้องทำตัวอย่างเนี้ย หากเราจะถามป๋าไปตรงๆ ก็คงจะได้รับคำตอบปฏิเสธจากป๋าเหมือนเดิม สู้เราทำเป็นนิ่งเฉย ปล่อยให้ป๋าเข้าใจเราผิดๆอย่างนี้ไปก่อนดีกว่า
นั่งนิ่งตาเหม่อลอย มีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า
เออ มีค่ะ
เรื่องอะไร
คือวันจะขอหยุดงานสักสองสามวันนะคะป๋า
จะไปไหน
ว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างจังหวัดค่ะ เออคือในรถมาบอกกับวันเมื่อครู่นี้เองว่า เขา เขากำลังป่วยหนักต้องการอยากจะเจอวันกับในรุธ
เออแล้วทำไมเขาไม่โทรติดต่อมาที่เราเองล่ะ
คือเขาหาเบอร์โทรของวันไม่เจอนะคะก็เลยติดต่อมาทางในรุธ
เพื่อนของเราอยู่ที่จังหวัดไหนกันนะ
อืมกำแพงเพชรค่ะ
อืมแล้วนี่จะไปกับนายรุธสองคนอย่างนั้นนะ
ค่ะ
<laughs> แน่ใจนะว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้โกหกป๋า
ถ้าหากป่าไม่เชื่อจะไปกับวันด้วยก็ได้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าป๋าไม่เชื่อ เพียงแต่ว่าเออ
แต่ว่าอะไรเหรอคะ
เออก็ก็ไม่มีอะไรหรอก
ถ้าอย่างนั้น วันขอย้ำกับป๋าอีกครั้งเลยนะคะว่า วันกับนายรุธ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่าความเป็นเพื่อนเท่านั้น
ป๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่นะคิดมากไปเองหรือเปล่าฮะ
ก็สายตาที่ป๋ามองอะ พร้อมกับคำพูดที่ป๋าพูดออกมาเมื่อสักครู่นี้ ทำให้วันต้องคิดสิคะ
ไม่มีอะไรมากมายนักหรอกเพียงแต่ป๋าไม่อยากให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนไกลๆมันก็เท่านั้นเองอ่ะ
วันไม่เชื่อ
ก็ตามใจ อ๋อแล้วจะเดินทางกันเมื่อไหร่อ่ะ
เช้ามืดวันพรุ่งนี้ค่ะ
เอาละมีอะไรที่ค้างค้างก็กลับไปทำซะไป
ค่ะป๋าฉันเองนะรุธ
จ้าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นเธอมีอะไรเหรอ
เรื่องการเดินทางของเราอ่ะฉันคุยกับป๋าเรียบร้อยแล้ว
แล้วเธอบอกคุณลุงไปว่ายังไงอะ
ก็ไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างจังหวัดกับนายสองสามวันน่ะสิ
ถ้าฉันเดาไม่ผิดขอชื่อฉันไปขายกับพ่อเธอเลยสิ
ก็ฉันไม่รู้จะหาทางออกยังไงนี่ ก็เลยเอาชื่อของนายไปอ้างขอโทษด้วยนะ
อืมไม่เป็นไรคนเนื้อหอมก็อย่างนี้แหละ
หอมตายอ่ะ
แล้วคุณพ่อของเธอสงสัยอะไรไหม
ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอกอย่าไปสนใจเลย
เท่าที่ฉันได้เห็นสายตาพ่อเธอวันนี้เนี่ย รู้สึกจะไม่ชอบขี้หน้าฉันสักเท่าไหร่ พ่อเธอคงจะคิดว่าฉันมาพาเธอไปเที่ยวบ่อยๆแล้วมั้งถึงได้ถามฉันแบบนั้น
ป่าฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะ นี่ ฉันว่าเรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่านะ
อืมนั่นนั่นนั่นนะ <laughs> รีบเฉยฉายออกนอกเส้นทางเลยนะเอามีอะไรก็ว่ามา
นี่ นายโทรศัพท์คุยกับคุณเช่เขาหรือยัง
ยังเลยมัวแต่เร่งเคลียร์งานอยู่กะว่าช่วงบ่ายๆถึงจะโทรไปหาแล้วเธอล่ะโทรไปหาพี่เชษหรือยัง
ยังเพิ่งจะคุยกับป่าฉันเสร็จเมื่อครู่นี้เองก็เลยโทรมาหานายนี่แหละ
ตกลงเธอจะโทรไปหาพี่เชษเองหรือจะให้ฉันเป็นคนโทร
นายโทรไปดีกว่า บอกคุณเชษก็แล้วกันว่าคืนนี้ประมาณตีสี่ฉันจะไปรับเขาที่บ้าน
ให้ฉันขับรถไปรอเธอที่บ้านพี่เชษเลยดีไหม
ไม่ต้องอ่ะฉันจะไปรับนายก่อนแล้วค่อยไปรับคุณเชษที่บ้าน
เฮ้ยเธอจะไหวเหรอเธอจะได้นอนสักกี่ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ แค่นอนพักสักสองสามชั่วโมงก็ถมเถไปละ
แต่เธอเป็นผู้หญิงเนี่ย
อ่ะแล้วผู้หญิงไม่ใช่คนหรือไง
เออรู้แล้วว่าเป็นคนแต่ความอึดอดทนจะมาสู้ผู้ชายได้ยังไงแล้ว เอางี้ดีกว่านะ เอารถฉันไปฉันจะขับไปรับเธอกับพี่เชษที่บ้านเอง
ไม่ต้อง ทำตามที่ฉันพูดกันแล้วกันจบ
โอ้ต้องดุด้วยจะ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 ได้ได้งั้นก็ได้เจ้านายเออแล้วเราจะไปกันสักกี่วันล่ะฮะ
ก็คงไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ถามทำไมเหรอ
ก็จะได้เขียนใบลาพักร้อนได้ถูกสิจ๊ะ
แล้วส่วนเรื่องอาหารและข้าวของที่จำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ย เออนายช่วยเป็นธุระจัดการซื้อมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาคิดบัญชีกันทีหลัง เพราะว่าฉันน่ะไม่สันทัดในเรื่องนี้ทำได้มา
แหมเจ้านายสั่งมาทั้งทีต้องทำได้สิครับเจ้านาย
งั้นก็แค่นี้แหละฉันจะได้รีบสะสางงานต่อให้เสร็จ แล้วคืนนี้เจอกันนะ
จะจอดซุ่มรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละเหมาะที่สุด ถึงจะห่างจากหน้าโรงงานไปสักนิด แต่ว่าเราก็มองเห็นได้ชัด
เออจอดตรงนี้ดีแล้วล่ะครับ จะไม่ตกเป็นเป้าสายตาของใครอ่ะ
แน่ใจนะว่าพวกเขาจะเดินทางเวลาตีห้า
ลูกของน้าสมร เขายืนยันว่าเวลาตีห้าตรง คนของป่าฉันจะออกเดินทางกันทันทีอ่ะ
ไม่เข้าใจแล้วทำไมต้องเป็นเวลาตีห้าตรงด้วยล่ะเวลาอื่นไม่ได้หรือยังไง
ก็อาจจะถือโชคถือลางก็ได้เวลาตอนนี้มันตีสี่ห้าสิบนาทีแล้วนะแล้วเวลาอีกสิบนาทีเราดูเข้าไปก่อนก็แล้วกัน
หากพวกเขาออกเดินทางไปก่อนหน้าที่เราจะมาถึงล่ะจะเอาไงดีล่ะจ๊ะคุณวัน
นี่ อยู่เป็นคนขี้สงสัยสักทีเถอะ
ก็ถามเผื่อเอาไว้ถ้ามันเป็นไปอย่างที่ฉันพูดขึ้นมาจริงๆแล้วก็เธอจะทำยังไงฮะ
ไม่เห็นจะยากเลย เราก็ไปเที่ยวทะเลกันสักวันค่ำๆค่อยกลับ ป่าฉันจะได้ไม่สงสัย เออ ว่าแต่คุณเชษฐ์เถอะค่ะถ้าเป็นอย่างที่นายรุธเขาพูดจริงๆคุณเชษฐ์จะไปกับพวกเราได้ไหมคะ
ลงเรือลำเดียวกันมาด้วยกันขนาดนี้แล้วนะ เจ๊ผมกระโดดน้ำว่ายกลับเข้าฝั่งคนเดียวได้ยังไงกันล่ะคุณ
ต้องอย่างนี้สิพี่ถึงจะเรียกว่าเลือดสุพรรณไปไหนไปกัน
เออรุดนายเอาปืนไปด้วยหรือเปล่า
เอามาพี่พร้อมกระสุนหนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าเดินทางแล้วแล้วพี่ล่ะเอาติดตัวมาหรือเปล่า
เอามาสิเพื่อจะไม่ต้องใช้ในยามฉุกเฉิน
พี่เชษฐ์นู่นไง รถตู้ออกมาจากโรงงานแล้ว
ตีห้าตรงเวลาเป๊ะเลย นายนั่งข้างหน้านะคอยจับทะเบียนรถเอาไว้ให้ดีนะเพื่อจะฆ่าสายตา
ให้ฉันขับดีกว่าไหมวัน
นี่ไม่ต้องฉันขับเอง
ออกรถได้แล้วครับคุณวัน
ค่ะ
ขับตามไปห่างๆนะครับ จะได้ไม่ผิดสังเกต
ได้ค่ะ
จะขับเร็วไปถึงไหนกันจะไม่คุณพี่เชษเขาก็บอกให้อยู่ห่างๆ
ก็เขาทิ้งช่วงห่างเราไปมากฉันก็ต้องเพิ่มความเร็วขึ้นตามมาสิแหมแค่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะทำไมหมุนไปได้กลัวตายไงเอา
ไอ้ตายนี่ฉันไม่กลัวหรอกยังไงยังไงทุกคนเกิดมาก็หนีความตายไม่พ้นอยู่แล้วแต่ที่ฉันกลัวเนี่ยกลัวว่าเธอจะขับจี้ก้นเขามากเกินไป จนทำให้เขารู้ตัวจับได้ซะก่อนแค่นั้นเอง
ฉันน่ะคงไม่โง่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่า ก็ต้องขอบใจด้วยนะ ที่พูดแล้วก็เตือนสติฉัน อ๋อ ลังพลาสติกที่วางอยู่บนเบาะข้างคุณเชษฐ์เนี่ยมีของกินอยู่ในนั้นหลายอย่างค่ะถ้าคุณเชษฐ์หิวแล้วก็หยิบออกมาทานได้เลยนะคะ
เออขอบคุณครับ
แล้วมีอะไรกินบ้างอะ
หิวขึ้นมาสิ
แหม ตั้งแต่ตื่นออกมาจากบ้านฉันยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลย
ก็มีขนมปังมีแยมน้ำพริกเผาผลไม้แล้วก็กาแฟกระป๋องแค่เนี้ยพอมาก
อานายกินอะไรอ่ะพี่จะได้หยิบให้
ผมขอขนมปังทาน้ำพริกเผาสักสองแผ่นกาแฟสักกระป๋องนะพี่นะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้เออแล้วคุณวันล่ะครับจะทานอะไรไหมฮะ
ไม่ละค่ะเขาเขตเมืองกาญแล้ว ดูท่าทางพวกเขาจะไม่หยุดพักกินอะไรกันบ้างเลยหรือเนี่ย
เขาคงเตรียมอาหารมากินบนรถเหมือนกับเธอเตรียมมานั่นแหละ
เอ๊ะ เขาจะไปถึงไหนกันนะ ไม่เห็นมีท่าทีว่าจะถึงจุดหมายปลายทางง่ายๆเลยนะเนี่ย
แล้วจะถามทำไมก็ขับตามไปเรื่อยๆสิ
อีสะพานคอนกรีตที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเขาเรียกสะพานอะไรเหรอคะคุณเชษฐ์
อ๋อสะพานสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ
อืมแล้วสะพานข้ามแม่น้ำแควที่รถไฟวิ่งผ่านล่ะคะอยู่ตรงไหนอะ
นู่นฮะ ทางด้านขวามือของคุณฮะที่มองเห็นอยู่ลิบๆโน่นไงครับ ถนนเส้นนี้ก็ผ่านไปบรรจบกับสะพานข้ามน้ำแควได้เหมือนกัน ถนนสายนี้เป็นถนนเรียบเมืองนะครับ
แล้วมันไปสิ้นสุดที่ไหนกันคะ
อำเภอสังขละบุรีฮะ
หยุดคุยได้แล้วรถตู้คันนั้นเลี้ยวขวาลงไหลทางไปแล้วเห็นไหม
เออจะขับตามพวกเขาไปไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องชะลอจอดข้างทางก่อนดีกว่า
อ๋อค่ะค่ะ
ดับเครื่องยนต์เลยครับ
ค่ะ ทำไมไม่วันขับตามพวกเขาไปล่ะคะ
ขืนตามไปเนี่ย พวกเขาต้องรู้ตัวแน่อีกอย่าง เส้นทางที่พวกเขาไปนะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปทะลุถึงไหน
แต่ว่า
ถ้าเกิดไปทางตันขึ้นมาเราเสร็จเขาแน่นะ
คือถ้าหากว่าทางมันไม่ตันล่ะเราจะตามไปถูกแล้วคะต้นไม้ดูสิขึ้นหนาทึบไปหมดเลยอะค่ะ
<laughs> ไม่ยากหรอกครับ แล้วก็ตามรอยรถเขาไป เส้นทางที่พวกเขาเข้าไปนั่นน่ะเป็นพื้นดินคงไม่ยากต่อการติดตามหรอก
เราจะจอดรถรอพวกเขาอยู่ตรงนี้อีกนานไหมคะเนี่ย
เออเราเราดูสถานการณ์สักครู่หนึ่งนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเราให้ตามเข้าไป
ผิดปกติยังไงเหรอพี่
ไม่รู้สิ พี่มีความสังหรณ์ใจบางอย่าง ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เลย
แค่สังหรณ์ใจเนี่ยนะ
อืมใช่ เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาความสังหรณ์ใจของพี่เนี่ยไม่เคยพลาดเลย
รู้จักกับพี่มาตั้งนานแล้ว เพิ่งจะได้รู้เดี๋ยวนี้เองว่าพี่มียาวิเศษ
เฮ้ย พระจิตยานวิเศษที่นายบอกหรอก ความสังหรณ์เนี่ยนะ มันมีอยู่ในตัวแทบจะทุกคนก็ว่าได้จะแตกต่างกันตรงที่มันจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง
โอ้แต่ผมบอกได้เลยตัวผมคงไม่มีแล้วพี่
มีเว้นแต่ว่านายจะใส่ใจกับมันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
เรื่องอย่างเงี้ย วันเองก็ไม่เคยได้สังเกตตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีแน่
ก็ไม่แน่นะครับต่อไปคุณก็ลองหมั่นสังเกตตัวดูเองว่าเออมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
แต่วันคิดว่า คงจะเป็นเพราะจากประสบการณ์การทำงานของคุณมากกว่าคุณถึงได้มีสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ
เอาเถอะครับจะสิ่งไหนก็ตามแต่แต่ว่าตอนนี้ พวกเราเราออกไปนอกรถกันก่อนดีกว่ามั้ง
จะลงกันไปทำไมเหรอคะคุณเชษฐ์
มีอะไรเหรอพี่
เอาเถอะนะ ลงไปก่อนเถอะไป
อืมคุณเชษจะให้ลงจากรถไปทำไมคะนั่งอยู่ในรถก็ดีอยู่แล้วนี่
คุณจะมีเหตุผลอะไรของพี่เขาสักอย่างหรือมั้ง ลงตามเขาไปเถอะปะ
อืม มีอะไรเหรอคะคุณเชษ ถึงให้ลงมาจากรถกันน่ะ
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะฮะ
ปลอดภัยยังไงอะวันไม่เห็นเข้าใจเลย
แสดงว่าคุณวันจะไม่มีประสบการณ์กับการขับรถทางไกลมากพอนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็อันตรายจะเกิดขึ้นกับคุณง่ายๆนะฮะ
อืม วันก็ยอมรับค่ะว่า วันยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้ขับรถออกต่างจังหวัดบ่อยนัก อืมว่าแต่คุณเชษฐ์เถอะค่ะ มีอะไรจะบอกกับวันอย่างนั้นเหรอคะ
ก็เรื่องการจอดรถริมไหล่ทาง ที่เรากำลังจอดอยู่ในขณะนี้ ถ้าไม่เกิดอุปสรรคเกี่ยวกับเครื่องยนต์ขัดข้องขึ้นไปจริงๆแล้ว เราไม่สมควรจะจอดเอาไว้เช่นนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดสัญญาณไฟรถเอาไว้ให้เขาเห็นแล้วก็ตาม ก็ยังมีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอล่ะ เพราะรถที่วิ่งมาทางไกลส่วนมากเนี่ยจะด้วยความเร็วสูงอะ
เออจริงสิพี่เชษฐ์พูดถูก ผมเองก็ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปสนิทเลย มัวแต่ใจจดใจจ่ออยู่กับรถตู้คันนั้นเพียงอย่างเดียว
นี่ นายช่วยพูดให้ฉันเข้าใจมากกว่านี้อีกสักหน่อยจะได้ไหม
อ๋อได้จ้า <laughs> คืออย่างนี้นะ พี่เชษฐ์กำลังจะบอกกับเธอว่า รถที่กำลังวิ่งสวนไปสวนมาอยู่บนทางหลวงในขณะนี้ ทุกคันจะวิ่งด้วยความเร็วกันทั้งนั้น หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากระทันหันรถจะเกิดการเสียหลักพุ่งเข้าชนอย่างรุนแรง ทีนี้เธอก็พอจะมองเห็นภาพออกแล้วแล้วนะว่าผลลัพธ์ที่ถูกชนนั้นมันจะเป็นยังไง
อืม ฉันเข้าใจแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะคุณเชษฐ์ที่ให้คำแนะนำมาค่ะ
ป่านนี้รถตู้คันนั้นยังไม่ออกมาเลยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะพี่
รอต่อไปสักครู่กันแล้วกัน
พวกเขาอาจจะพากันไปไกลแล้วก็ได้นะคะคุณ
ถ้ารถวิ่งไปได้ตลอดผมคิดว่าเราตามพวกเขาทันแน่
อะไรที่ทำให้คุณเชษฐ์คิดอย่างนั้นคะ
นี่คุณมองดูถนนนะ ถ้าตู้คันนั้นวิ่งเข้าไปสิฮะ ปไม่ใช่ถนนหนทางที่รถจะผ่านวิ่งเข้าวิ่งออกกันอยู่ง่ายๆนะ คุณลองมองสังเกตให้ดีๆสิครับเห็นไหม
อืมเห็นค่ะ
อืม ท่านผู้ฟังที่รัก ภูมะโรง จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ศุภณัฐ วรัญญาจัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธีรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ภูมะโรงในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ